ตัดเอา
ต้มบ่นี่ไม่ได้ได้เดี๋ยวมากินบ่
ป๊าดโตคือมาอลังการงานสร้างแท้บ่เหรอ อะไรยังไงฮะ คุณแม่คุณลูก อืม เออกินโลดกินโลดกินไป
มือหัวเสียงกินบ่ได้ ใส่แว่นเลย
รอสายบอนี่ป้าดตัวบ่าวโมพี่น้อง
หล่อที่สุดในงานและเด็กใหม่สายแดกว่าสั่น
ขาวจั๊วะ พี่น้อง
เด็กใหม่ฉันค่ะ
เก่งกวางกระทงกระเทยน้ำลายแตกสวะสวะ
จ้า
ใครอยากเปย์ก็ส่งมาได้
ใครอยากเปย์ก็เปย์มาได้พนาพร
จ้า บอ ยาย ไม่ได้แสดงขอเปย์ผู้เบาหน่อยเด้อ
เอา
หามาด่ากันในวงพยันปากแตก
ตีกระโหลกสู้กูสิถ่ายไม่ลงขีบ
เออ
ตีกันเลย อืม
เตแต่ผู้บ่าวน้อยว่าบัดผู้บ่าวเฒ่าบัดผู้ให้ผู้ปี
เรื่องของมารผู้บ่าวเฒ่านะ
อ่านผู้เบาผู้เบาชาวเลยเป้กลางคืน โอเคนะคะ
บ่
ในแซ่เขาทางหลุมคือบ่มี
ยังมีข้าว
เอาถ้าเด็กซุก
ไปข้าวสุกกับของกินกัน
อีแม่
โดย
กินกระดูกลงไปซะก่อนจะกินข้าวที่ล้างแม่ ของลูกสาวจะบ่เตรียมพร้อมนั่นแหละ
โอ้ยแม่เอ้ยเศร้ามากกับหัวมุนเฮานะ
แม่นน่ะ
อันนี้จะตาย
ปิ่นปันบักขี้บ่
ปิดซะก่อนเด้อเพลงนั่น เก็บภาพบรรยากาศซะก่อน
หาขาเบียร์
พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
พี่น้อง อันผู้ใหญ่ใจดีเฮากะมิดเงียบไปเลย มัวแต่เมาบ่เนาะ บ่ support แน่เบียร์จักลังสองลังก็ว่าไปเอา
แม่น
อยากกินก็มาขอเพราะว่า บอกพี่น้องว่าเล่นซื่อๆเมื่อวานนี้เขาซื้อมาแล้วแก๊สหนึ่ง
เอาอีหลีบัด
แก๊สเท่าใดว่าเบียร์น่ะลืม
ขนาดที่
ซัมเมอร์ละสองแสนแปด
กับ Heineken บ่ซัมเมอร์ก็ซื้อติเมื่อวานนี้
บริซื้อมันแพง
Heineken แก๊สหนึ่งแล้วก็เบียร์ลาวแก๊สหนึ่ง
ให้ข่าวท่านซุกเว้ย
สิกินปีใหม่พี่น้องเอ้ยหนึ่งปีมีหน
สามแสนปลาย
หนึ่งปีมีครั้ง พอดีแบบ
เฮ้ยสดมา
เหมาะกับ
สดมา
เถียงนา
น้ำเนี่ยมันจะแซ่บ
โอ้ยอย่าบอกไม่เด้
เฮ็ดเถียงนาแล้ว
อืม
ง่ายดิ
ว้าวนะแม่
โอ้ยแม่ก็อยาก
เปิดว้าว
ลูกหลานเนี่ยมันมาเต็มเคียง
บุกบอกข้อผู้เฒ่าไม่เฒ่า
แซ่บบ่อีแม่
แซ่บได้
แม่เอ้ย
มันก็มันแซ่บก็แซ่บ
ปีใหม่เฮาก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
แม่ แม่เอ้ย
โดย
บ่ขอพ่อแม่นวลละบ่
แม่ห้องใจแล้วแม่ว่าเด้อลูกหลานสิกินเลี้ยงปีปีใหม่ปีเมืองแม่ว่า
โดย
แนวนั่นบอกคุณแม่
กินน้ำกันแม่เอ้ย
ทางนี้ก็มีปลาพี่น้องเอ้ย
ลูกหลานหมักมวนเลยดิ
สบายดีพี่น้องเอ้ยเฮาน่ะเป็นหาบแม่ครัว
ลูกหลานหมักมวนเลย
แม่ครัวหน้าดำมื้อนี้นะ
เอาคือจังหวะเด็กน้อยสามตัวไปใส่เลย
หนึ่งข่าวเป่าไฟเห็ดแนวกิน
ไอ้บ่แม่นเขา ฮักแปรตาย
คุณแม่อยู่ทางเมืองนอกอย่าลืม อ่า ลูกคอเบียร์เด้ออันนี้คอเด้อค่ะ คุณแม่ จักสองลังเนาะพอได้กับแก้มนี่นะคุณน่ะ
ล่างละแสนหาซะบ่
ลังละอันสามร้อยสิบบาทคุณแม่
หกร้อยซาว
จ้า บ่แพงดอกสามร้อยสิบบาท มันหัวน้ำตัวอื่น
นั่งดีๆเนี่ยอ้วนไข่สิออกเลยอีหน่องมึงเอ้ย เฮ้ย
ข้อแต่กระลบกระด้าง
เอาโอ้โอ้ฮ้อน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 
มีเขาปลาเพิ่น
ป๊าดตัวฮ้อน
โซ่หาเบามีใช่ไหม ตลอดมึง
<sighs>
อืมยังไงแม่
กระโดดโคตรเนาะ
ตะเด็ก กินแล้วลืมนี้สีแล้วลืมคน
เพื่อข้าวซุปมันก็สิเบิดอยู่แล้วเนาะ
อีแม่ถอยออกมาอีกเด้ออันนี้นะโต๊ะนะ
โอ้มันมัน
เดี๋ยวสิพากันเต้นอยู่ในนี้
มันเงาห่มไปแล้วฮะกระตู้กลาง
แม่น อืมเครื่องส่งเครื่องเสียงเตรียมพร้อมอะไรยังไงโพดโพ อืม
มาส่ง รถทาเขา ใช้เขาเลยสิ
กินข้าวลงทีหลังข้าวมึงคือบ่ถือมา
เฮ้ยจะขอเขา
ฮะ ข้าวแม่มึงน่ะแพงว่าหยังไปเอามา
ไปไปเอามาไป
เจ้าฮะ ว่ามาแล้วเข่าเลยเฮ้ย
อันนี้มันมีทรายไหม
อืมว่าไงออกว่าเหรอ
เออดีใจนะ
บอกมันหนึ่งบ่ทัน
ขอบคุณสวยๆจาก
อืม
เอฟ ซี กรุงเทพนะคะ
อืมสบายดีพี่น้อง
ยังไม่ได้รีวิวให้ดูเลยใส่แล้ว
พวกกำลังสิเตรียมผัก สีม่วนสีสื่นปีใหม่
แม่เอาไว้
ปีใหม่ลาวพี่น้อง
แม่นพี่ไม่ลาวพี่น้องเอ้ย
ได้บอกมอสมาใส่เลย
พวกกำลังกาเกียมตู้ก็ยังบ่ได้เพียงพอตู้
อยากไปสิคอแข็งคออ่อนกะฮู้กันมื้อนี้แหละ
เห็นกันมื้อนี้เนาะ
สิเฮ็ดกันมื้อนี้แหละ
โดย
โล
ลงแหล่เมื่อละบ่
โอ้ย
โลหนึ่งสองสามสี่ตู้เขาก็ ตายมักของน้องพี่น้องเลย
อืม
โอ้ย
อ้าวเพิ่นขอมาเมื่อกี้ว่า
อืม
เขา
อืม
ทางบ้านพี่น้อง
โอ้
ขอโทษขออภัยเลยเด้อ
จะไพ่ไปคอน้ำเผินทั้งบันได
อือเอ้า
ขอเองนี่แหละเนาะ
ไปคอตอนใดวะสูฮะอะไรยังไง
คุณอาเขาลงหมักเนี่ยเขาบริหักเจ้าเด้อยังขึ้นก็จะ
พอมินนี่กับแม่มินนี่นะเมื่อเรียบร้อย
เออเมื่อไร เออ
เอ้าเขาได้ห่อเขาก็เมื่ออะไรแม่เขาสิสอยัง
จากพาเมื่อ
ลูกเต้าเพิ่นได้ซะ
พาปัวเมื่ออหยังสู้ว่าให้เล่นนำกันกับบ่เล่น
ไม่เอา
คือ พัวกับบ่ให้เล่นเอาเมื่ออีก
ในสายกุ้งนะเอาลงมาแล้ว
กุ้งใส่
โอ้
เออโล
จับผมมันตก
โลหนึ่งสอง
อืม อืม
กุ้งอยู่ตู้ขึ้นไปเอา
เอ้าหัวมีกุ้ง
โอ้
เอาที่ไม่ได้บอก
โอ้ อืม
จับโบมันมาตบบัดนี้
ไปแม่ว่า ว่าย่างข้าวหู้นี่ไปเอากุ้งมาแส่ไว้ย่างกินนี่ ไป
อยู่ช่องฟิตบ่
อย่าสุนังทาบหิมซื่อๆพอให้มันไข่
แนวมัน
เปิดตู้บะโม เปิดตู้บะโมเครื่องเสียงนะ
พี่น้องกำลังต่อกันขมุกขมุนอยู่พี่น้องเอ้ย
มือมันแล้วมันสิได้เบียร์เลย
กลัวพี่น้อง
พี่น้อง
ตาแดง
พี่น้องบ่าวโมนะข้าวขาวพี่น้องเอ้ย
ตาแดง ฮะ
เก่งกวงสนงสนี
ตักไปต่อเลยมันจบ
ให้มาเบิ่งใกล้ๆบัดนี้มึงดูผูบ่าวโมนะ
เบียร์ลังหนึ่งโอ้ย
พี่น้องเอ้ยผู
ตีคนซวยเฮาน่ะ
ตายบาน
ไม่ใช่ละแตกกระตรง
ตาย
บ่เปิดตัวนะเปิดตัวนะ
ตรงโลด
ตายบ่ได้เกิด
ตาแดง สายตรงเลยเพื่อนรัก
โอ้ย เห็นว่าก็ได้
เด้มาถ่ายมามาส่งให้เราเบิ่งตอนที่มันน่ะเหงื่อไหลใคร
ขอมาในแม่เพลงอ่ะ จัดให้
พี่น้องเอ้ยเฮาน่ะบ่ได้ลบนะ เมาคือ เมาก็คือเมากินก็คือกิน เฮาให้เบิ่งเบิด ทุกอริยบท ไผน่ะ อีต่วนขึ้นมาไวแท้บ่เหรออีหนาวมึง
เฮ้ยแล้วถ้าบ่าวหน่อยเลยแสดงมาแล้ว ขอเสียงไอ้โม่หน่อยอยู่ซ้าย
ต่วนมันคือไปจอดไกลแท้ เบื้องหลังเบื้องหน้าให้เห็นหมด เฮาสิบ่ลบได้พี่น้องเอ้ยแบบว่า กินก็คือกิน กินเฮาก็สิให้เบิ่งเมาเฮาก็สิให้เบิ่งเฮานะ
พัดลมกับบ่มีพัดลมเขาละหดที่เจ้า
พัดลมได้นะ
เพื่อถือพัดลมเขาบ่หด
เออ
สบายดี
พัดลมกูสิตายบ่
หน้าพัดลมสิน้ำสิถือพัดลมลูก
อ๋อ
ผ่านไปด้านได้ก็มีแต่ด้านย่านอันถือพัดลม
ข้ามาเด้
ระบบปีอ่ะเคย
อืม
ข้ามาด้านได้ก็บ่ลม
ห่างอยู่เรือนเรือนมองเขาคายประธานในแสงบ่เห็น
มึงดูผูกกุ้งแล้วเบิ่งกูซื้อมาจังหวะสามโล บ่มีไผอยาก อืม เอาเมื่อเฮือนมึงหูว่าให้มันแล้ว น่าวมึงเอ้ย
โอ้ป้านี่จะห้องอากินข้าว โคตรโพ่เลยแล้วนี่นะ
น้ำกินนะเอาขืนไปไหวเขาอยู่เทิงเที่ยงผู้เด้อ
โอ้ยเราคนแล้วก็ตามไปนะ บ่บ่บ่กระตั้นกัน
โอ้ยกางเกงกับรุดดาก หอมแหง
ตักเก็ตเครื่องน่ะ
คือไปสิแต่งเทิงเที่ยงผู้เฮ้ย
แล้วก็ซ้ำมันนั่นเสกุ้ง
แต่บ่มีข่าวนะมึง
สลัด
อ้าวซุกคือบ่พากันโคนมา หืม
ยาเขาเจ็บเขา
โอ้ยส่วนมันบ่เห็นหน้า
เอออีต่วนบ่ได้เห็นหน้าเออกูว่าผิดเฮ้ยกูขอโทษ <laughs> สะแดกกูกราบขอโทษ กูลืม <laughs> กูลืมว่ามันบ่ได้เห็นหน้า หนาวมึงเอ๋ย
ไม่มาสายกับเพื่อนจะปลาอยู่เพื่อนเขามาโป้
อ้วนยามให้ป้าแน่ โอ้ย
สาวให้
โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
หาผู้สาวผู้สาวให้มา
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยหาเซิงใหม่แล้วนะสัมผู้สาวสัมฮี
บ่ได้สอกกูนี่รั่วโลดสันที อืม
สัมฮีบริเวณขึ้นฝั่งขวยเซิงมาโลสู
เขาเป็นเขาไปคอเขาใหม่ว่าเอ้า คอยเมาคอยบูจ้า
ผู้เจ้าก็ปาโทไปไกลนะว่าผู้เจ้าก็
เออได้พูดอะไรนะ
แสดงว่าไปน้ำกันได้ดิจังหูนี่
ก่อนนะแล้ว
ไผเปิด
ว่าแต่เรามา
หักดังบ่ซีหน่วยบัดเนี่ย
ลุงนกเอ้ยช่วยเขาตัด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนถ้าเบิ่งตอนเข้าเมาเด้อ ก็ขอยสิมีแฮงถ่าย
ตอนนี้ไปทางไหนล่ะคือ
อีหน้ามึง
ตาแดงเอ้ยขอน้ำแข็งก้อนหนึ่งเลย
เห็น บอลลูกนอกมึงบ่คือไปวีวี
ไป ลุงแหล่นะ
จัน จัน
ไปใส่